เคยสงสัยกันไหมคะว่า แต่ละวันเนี่ยเวลาที่เรานั่งทำงานหน้าคอม ส่วนใหญ่มันหมดไปกับอะไรกันแน่ มีแบบขั้นตอนไหนที่เราทำซ้ำๆบ่อยๆหรือเปล่า หรือจริงๆ มันมีวิธีที่ดีกว่าซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาลองคุ้ยหาคำตอบกันนะคะ จากข้อมูลที่เราได้มาทั้งเอกสารวิดีโอเกี่ยวกับเครื่องมือชื่อ Task Mining กับ Task Capture ของ UiPath ค่ะ
ใช่เลยครับ เครื่องมือพวกนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้องค์กรเข้าใจเลยว่า จริง ๆ แล้วคนทำงานทำงานกันยังไงแบบลงรายละเอียดเลยนะครับ เพื่อจะหาว่า เอ๊ะ มีตรงไหนปรับปรุงได้ หรือตรงไหนที่แบบน่าจะเอา automation เข้ามาช่วยได้ การคุยของเราวันนี้ก็จะเน้นไปที่การใช้งานจริงเลยครับ ว่าเอาไปใช้แก้ปัญหาหรือปรับปรุงงานในธุรกิจจริง ๆ ได้ยังไงบ้าง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นมาดูกันเลยดีกว่าว่ามันทำงานยังไง แล้วใครล่ะคะที่จะได้ประโยชน์จากข้อมูลพวกนี้
ได้ครับ เริ่มที่ Task Mining ก่อนเลยนะครับ หลักการมันก็คือมันจะบันทึกการทำงานของผู้ใช้บนหน้าจอคอมอะนะครับ แต่ว่าจะดูเฉพาะแอปที่เราเลือกไว้ก่อนนะ ไม่ใช่ทั้งหมด แล้วก็จะมี AI มาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลที่บันทึกได้
อ๋อค่ะ
เพื่อจะหารูปแบบงานซ้ำๆ หรือว่าหาจุดที่มันติดขัด คอขวด หรือแม้แต่ว่า เอ๊ะ งานเดียวกันทำไมแต่ละคนทำไม่เหมือนกันอะไรแบบนี้ครับ
ใช่ใช่ค่ะ ที่เห็นในวิดีโอตัวอย่างนะคะ มีแดชบอร์ดแสดงผลวิเคราะห์ออกมาแบบโหน่าทึ่งมากค่ะ บอกได้เลยว่าใช้เวลาส่วนใหญ่กับแอปไหน หรือแบบงานเดียวกันทำต่างกันกี่วิธี มันเหมือนเปิดกล่องดำการทำงานเลยนะคะเนี่ย
ถูกต้องเลยครับ คือมันเปลี่ยนจากการที่เราเดาๆกันว่า พนักงานน่าจะทำงานแบบนั้นแบบนี้ ไปเป็นการเห็นข้อมูลจริง ๆ เลย ตัวอย่างที่ชัดๆ จากข้อมูลที่เราดูกันมา ก็คือการประมวลผลใบแจ้งหนี้ หรือ invoice processing นะครับ
ค่ะ อันนี้เจอบ่อยเลย
ใช่ครับ บางทีเราอาจจะคิดว่า เออมันก็ทำตามขั้นตอนปกติใน SAP ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ แต่ Task Mining อาจจะไปเจอว่า อ้าว ถ้า invoice ยอดมันเกิน 1,000 US ดอลลาร์เนี่ย พนักงานบางคนเขาต้องเปิด Outlook ไปส่งอีเมลขออนุมัติก่อนนะ ซึ่งเป็นขั้นตอนพิเศษที่เพิ่มเข้ามา หรือบางคนอาจจะมีวิธีตรวจข้อมูลที่ต่างกันไปอีก แบบเหมือนมีสูตรลับของตัวเองอะไรประมาณนั้นครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ Task Mining นี่แหละครับ ที่จะช่วยเผยให้เห็นความต่าง ความซับซ้อนเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ซ่อนอยู่พวกนี้ครับ
การค้นพบแบบนี้นี่เองนะคะ ที่มันนำไปสู่การใช้งานจริง ๆ ในหลาย ๆ แผนกเลยที่ข้อมูลระบุไว้ ทั้งการเงิน บัญชีอย่างตัวอย่าง Invoice เมื่อกี้ หรือว่าฝ่ายบุคคล HR บริการลูกค้า หรือแม้แต่ทีมที่ดู SAP โดยตรง อย่างพวก Order to Cash
ใช่ครับ การเห็นข้อมูลจริงแบบนี้มันช่วยชี้เป้าได้เลยว่า ควรจะไปปรับปรุงตรงไหนก่อน
ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือ ข้อมูลเชิงลึกแบบนี้ มันไม่ใช่แค่บอกว่าพนักงานทำอะไรนะครับ แต่ว่ามันช่วยให้องค์กรสามารถระบุแล้วก็จัดลำดับความสำคัญได้เลย ว่ากระบวนการไหนเหมาะที่จะเอา automation มาใช้ก่อนเพื่อน
ดูจากอะไรเหรอคะ
โดยดูจากผลตอบแทนการลงทุนหรือ ROI ที่คาดว่าจะได้สูงสุดนะครับ คือรู้เลยว่าลงทุนทำ Automation ตรงไหนแล้วมันจะคุ้มค่าที่สุด เร็วที่สุด
อือหือ แบบนี้ก็แปลว่ามีประโยชน์กับคนหลายกลุ่มในองค์กรเลยสิคะเนี่ย
แน่นอนครับ อย่างกลุ่ม Automation Leaders เนี่ย ข้อมูลเนี้ยช่วยชี้เป้าโปรเจกต์ Automation ที่แบบมีแววรุ่งให้ ROI สูง ๆ ได้เลย ส่วน Business Analyst หรือ BA นะครับ อันนี้เหมือนได้ทางลัดเลย คือเข้าใจกระบวนการทำงานจริง ๆ ได้เร็วขึ้นเยอะ มีเอกสารเบื้องต้นให้เลย
ลดเวลาไปได้เยอะเลยนะคะ แทนที่จะต้องไปนั่งสัมภาษณ์หรือสังเกตการณ์เองทั้งหมด
ใช่ครับ แล้วฝั่งคนพัฒนา Automation หรือ Automation Developers อะครับ ก็ได้ประโยชน์เหมือนกัน เพราะระบบมันช่วยสร้างเหมือนเป็นโครงร่างโค้ดเบื้องต้นให้ได้
อ๋อ เหมือนมีพิมพ์เขียวให้เลย
ประมาณนั้นครับ เริ่มงานได้เร็วขึ้นเยอะ ส่วนพนักงานทั่วไปก็จะถูกรบกวนน้อยลงนะครับ เพราะการบันทึกมันทำอยู่เบื้องหลัง แล้วก็มีเรื่องการปกป้องข้อมูลส่วนตัวด้วย
ในข้อมูลเหมือนจะพูดถึง Task Mining 2 แบบด้วยใช่ไหมคะ unassisted กับ assisted
ใช่ครับ มี 2 แบบ
มันต่างกันยังไงคะ ในแง่การใช้งานจริง
ตัว Unassisted Task Mining นะครับ มันจะใช้ AI วิเคราะห์ข้อมูลจากผู้ใช้หลาย ๆ คนเลย เพื่อแบบค้นหาโอกาสใหม่ ๆ ในการทำ Automation ที่เราอาจจะไม่เคยรู้หรือไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลยก็ได้ ส่วน Assisted Task Mining อันนี้จะเน้นไปที่การเก็บข้อมูลงานที่เรารู้จักอยู่แล้วนะครับ แต่เราอยากเข้าใจรายละเอียดของแต่ละวิธีทำหรือ variations ที่ต่างกันไป
ค่ะ
ทำให้เราเอามารวมหรือ merge แล้วก็ปรับแก้ได้ อันนี้จะเหมาะกับการเตรียมทำ automation ให้กระบวนการที่ต้องการความแม่นยำสูง ๆ ครับ
เข้าใจความต่างแล้วค่ะ ทีนี้มีอีกตัวหนึ่งคือ Task Capture อันนี้มันเข้ามาเสริมหรือว่าต่างจาก Task Mining ยังไงบ้างคะ
ครับ Task Capture นี่ก็เป็นอีกเครื่องมือที่เกี่ยวข้องกันนะครับ แต่การทำงานจะต่างไปนิดหน่อย คือมันใช้บันทึกขั้นตอนการทำงาน แบบทีละกระบวนการหรือทีละ trace
ทีละ task หมายถึงยังไงคะ
ก็เหมือนกับว่าเรากดบันทึกแล้วก็ทำงานนั้นให้ดูหนึ่งรอบ สมบูรณ์ไปเลยนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วจุดต่างสำคัญเหรอคะ ถ้าเทียบกับ Task Mining
หรือ PDD นะครับสำหรับงานที่รู้จักดีอยู่แล้ว มันบันทึกขั้นตอนได้ละเอียดเลย มีภาพหน้าจอประกอบให้ด้วย แต่ว่าจะไม่มี AI มาช่วยวิเคราะห์หารูปแบบซ้ำๆ หรือว่าเปรียบเทียบรวมหลาย ๆ traces เหมือนอย่าง Task Mining
ค่ะ
แล้วก็มักจะเป็น BA ที่ใช้งานเป็นครั้งคราวเพื่อเก็บข้อมูล ไม่ใช่แบบให้พนักงานเปิดทิ้งไว้บันทึกงานประจำวันเหมือน Task Mining ครับ
สรุปแล้วทั้ง Task Mining และ Task Capture ก็เป็นเครื่องมือที่ ช่วยให้เรามองเห็นภาพการทำงานจริง ๆ ได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะคะว่าเวลาถูกใช้ไปกับอะไรกันแน่ ตรงไหนควรปรับปรุง หรือตรงไหนเหมาะจะเอา Automation มาช่วย โดยเฉพาะงานในสายการเงิน บัญชี HR บริการลูกค้า ซึ่งข้อมูลพวกนี้มันมาจากของจริงเลย ไม่ใช่การคาดเดา
ใช่ครับ เป็นเครื่องมือที่ให้ข้อมูลเชิงลึกที่น่าสนใจมากๆ ครับผม แล้วก็อาจจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นิดนึงนะครับ
ได้เลยค่ะ
ว่านอกจากการเอาข้อมูลนี้ไปสู่การทำ automation แล้วเนี่ย การที่เราเข้าใจรูปแบบการทำงานได้ละเอียดขนาดนี้ มันจะเปิดโอกาสให้เราปรับปรุงวิธีการ training พนักงาน หรือแม้กระทั่งการออกแบบลักษณะงานหรือ job design ในอนาคต ให้มันดีขึ้นมีประสิทธิภาพขึ้น ตรงกับความเป็นจริงมากขึ้นได้ยังไงบ้างนะครับ